กระเป๋าตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ3ช่อง จะมีช่องหน้านะคะ ช่องกลางแล้วก็ช่องใหญ่แบบนี้ มีสายสะพายให้นะคะ1เส้น ช่องใหญ่นะคะจะมีที่เสียบกรรไกรให้สี่ช่องนะคะอันแรกนะคะก็เสียบลงไปเลย เสียบลงไปให้สุดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใส่หวีได้ ใส่เข้าไปเลยตรงแบบอุปกรณ์ตัดผมของเราสามารถใส่ได้หมดนะคะ สายจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ เสียบเข้าไปตรงนี้เลย นี่อย่างนี้ เห็นไหมพอใส่เข้าไป ขนาดจะอยู่ที่ 20 ซม.นะคะ อีกด้านนะคะจะอยู่ที่ 12 ซม.